I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ใครจะตามเจอราร์ดบอลเปิดเต็งโดนเด้งรายต่อไปเบตวิเทอร์ครับบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษได้เปิดราคาให้เจสซี่มาร์คผู้จัดการทีมยุงทองลีดยูไนเต็ดนะครับเป็นเต็งหนึ่งกุนซือพรีเมียร์ลีกคนต่อไปที่จะต้องอำลาจากตำแหน่งรายต่อไปนะครับสตีเวนเจอราร์ดนะครับกลายเป็นกุนซือคนล่าสุดที่ตกเก้าอี้หลังพาแอสตันวิลล่าออกไปแพ้ฟูลแลม 0-3 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมาทำให้ไม่ชนะใครมาแล้ว 4 เกมติดต่อกันอยู่อันดับที่ 17 ของตารางคะแนนโดยร้านคูเมืองผู้ดียกให้เจสซี่มาร์คเป็นอันดับที่ 1 หรือเป็นเต็งหนึ่งในคนต่อไปที่จะตกงานโดยมีราคาอยู่ที่ 4-1 แทง 1 จ่าย 4 ไม่รวมทุน หลังยุงทองไม่ชนะใครมาแล้ว 7 เกมติดต่อกันอยู่อันดับที่ 16 ของตารางคะแนน ขณะที่แบรนดัน โรเจอร์นะครับผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้และราล์ฟฮาเซนฮูเทิลกุนซือของเซาท์แฮมป์ตันก็ตามมาเป็นเต็ง 2 ร่วมกันนะครับอัตราต่อรองอยู่ที่ 5-1 แทง 1 จ่าย 5 ไม่รวมทุนนะครับโดยอัตราต่อรองกุนซือพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะต้องอำลาตำแหน่งคนต่อไปเต็ง 1 เจสซี่มาร์คลีดยูไนเต็ด 4-1 เต็ง 2 มี 2 คนแบรนดัน โรเจอร์จากเลสเตอร์ซิตี้ราล์ฟฮาเซนฮูเทิลจากเซาท์แฮมป์ตันราคาเท่ากันอยู่ที่ 5-1 เต็ง 4 สตีฟคูเปอร์นอตติงแฮมฟอเรสต์ 8-1 เต็ง 5 โรเบโต เดแชบี้จากไบรตัน 12-1 เต็ง 6 มี 3 คนนะครับโทมัสแฟรงค์เบรนฟอร์ดอันโตนิโอคอนเต้จากสเปอร์ แฟรงค์แลมพาร์ดจากเอเวอร์ตันราคาเท่ากันนะครับ 14-1 และเต็ง 9 เดวิดมอยเวสต์แฮมยูไนเต็ด 16-1 ขณะเดียวกันครับเบตวิเทอร์ยังยกให้มาริโจโปเปชิโนอดีตกุนซือของสเปอร์และชอนไดอดีตนายใหญ่ของเบอร์ลี่ขึ้นเป็นเต็งหนึ่งร่วมกันที่จะได้คุมทีมสิงห์บางงานแอสตันวิลล่าโดยมีราคาอยู่ที่ 3-1 แทง 1 จ่าย 3 ไม่รวมทุนเท่ากันนะครับ โดยอัตราต่อรองกุนซือคนใหม่ของแอสตันวิลล่ามีดังนี้นะครับเต็ง 1 มี 2 คนมาริโจโปเปชิโนกับชอนไดราคา 3-1 เต็ง 2 มี 3 คนนะครับอูไนเอมลี่โทมัสแฟรงค์ไมเคิลบิล ราคาเท่ากัน 4-1 และเต็ง 6 ราฟาเอลเบนิเตส 10-1 นะฮะ หลายครั้งแล้วเป๊ปไม่แปลกใจที่เจอร์เกนคล็อปพาดพิงแมนเชสเตอร์ซิตี้เป๊ปกูเดล่าในใหญ่แมนเชสเตอร์ซิตี้ระบุไม่ได้แปลกใจเลยที่เจอร์เกนคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลพูดพาดพิงให้เรือใบสีฟ้าหลังจากที่ก่อนหน้านี้เจอร์เกนคล็อปก็เคยทำแบบนั้นมาแล้วพร้อมขอโทษแฟนบอลหงส์แดงจากกรณีที่แฟนบอลบางรายของแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาเรื่องโศกนาฏกรรมฮิลส์โบโรมาใช้ในทางที่ผิดเช่นเดียวกัน ก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-0 เมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับเจอร์เกนคล็อปก็ได้ให้สัมภาษณ์ทีมของตนคงไม่มีทางต่อกรกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เพราะอีกฝ่ายมีกลุ่มทุนจากย่านตะวันออกกลางคอยมอบเงินก้อนโตให้จนสามารถเสริมทัพได้แบบไร้ขีดจำกัดซึ่งนั่นก็กลายเป็นประเด็นที่ลุกลามใหญ่โตจนถึงขั้นมีการกล่าวหาว่าเจอร์เกนคล็อปว่ามีนิสัยกีดกันหรือหวาดกลัวชาวต่างชาติอีกด้วย ประเด็นแรกเลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้แปลกใจเลยเพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาออกมาพูดอะไรแบบนั้นและประเด็นที่2นี่เรากำลังจะลงเล่นกับไบรตันนะก็เหมือนกับที่ผมบอกไปว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาพูดเรื่องแบบนี้ถ้านับกันในช่วง 5-6 ปีหลังสุดตอนนั้นตอนนี้กับเกมไบรตันเลยสำคัญกว่ากอร์ดิโอล่าระบุท่านี้กุนซือคนดังยังกล่าวขอโทษลิเวอร์พูลอีกด้วยจากการที่มีแฟนบอลบางส่วนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาเรื่องโศกนาฏกรรมฮิลสโบโรมาใช้ล้อเลียนและด่าทีมดังในย่านเมอร์ซีไซส์ที่จริงผมไม่ได้ยินว่ามีการตะโกนเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะแต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆผมก็ต้องขอโทษด้วยถ้ามันมีเรื่องแบบนั้นจริงๆก็ต้องบอกว่าการกระทำอย่างนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่สื่อถึงตัวตนของเราในฐานะทีมหรือสโมสรเลยและไม่ต้องห่วงเราสามารถปฏิบัติตัวอย่างสมบูรณ์แบบได้และเรียนรู้จากความผิดพลาดของเราได้แบบไร้ปัญหาใดๆทั้งนั้น โอเว่น ฮาร์กรีฟศักยภาพของซาลาห์ไม่เคยหายไปไหนเขาคือหนึ่งในแข้งที่ดีที่สุดในโลก โอเว่น ฮาร์กรีฟนะครับอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษมองว่าโมฮาเหม็ด ซาลาห์ปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลและคริสเตียโน โรนัลโดสตาร์มากเรื่องที่มีปัญหาแอบคล้ายคลึงกันอยู่ ในซีซั่นนี้นะครับแข้งทีมชาติอียิปต์ออกสตาร์ทได้อย่างน่าประหลาดใจโดยไม่สามารถพังประตูแบบต่อเนื่องได้เหมือนที่ผ่านมาซึ่งหลังจากผ่านไป10 นัดบังโมยิงได้เพียงแค่3ประตูในศึกพรีเมียร์ลีกอย่างไรก็ตามโอเว่น ฮาร์กรีฟเชื่อว่าซาลาห์ยังคงเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในวงการฟุตบอลอังกฤษและแม้แต่นักเตะชั้นยอดอย่างคริสเตียโน โรนัลโดก็เจอปัญหาในการทำประตูเช่นเดียวกัน ศักยภาพของซาลาห์ไม่เคยหายไปไหนฮาร์กรีฟกล่าวมันเป็นการออกสตาร์ทที่ช้าและบางครั้งสถิติมันก็ดูไม่จืดเท่าไหร่นักแม้กระทั่งกับคนที่ยอดเยี่ยมอย่างโรนัลโดในฤดูกาลนี้ฝั่งนั้นโมซาลาห์เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในลีกเขาควรค่าแก่การนั่งดูเขาเล่นเขาสามารถเล่นได้กับทุกทีมชายคนนี้เป็นหนึ่งในผู้ที่ยิ่งใหญ่และจำนวนการยิงประตูจะเป็นที่ประจักษ์อีกครั้งเมื่อจบซีซั่นคุณมั่นใจได้เลย เจอร์เก้น คล็อปยกย่องจิตใจอันแข็งแกร่งของดิโก้ โจตา เจอร์เก้น คล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ออกมาสัมภาษณ์ยกย่องดิโก้ โจตาว่าเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องของความแข็งแกร่งทางด้านสภาพจิตใจหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บหนักถึงขั้นพลาดทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกในปลายปีนี้โจตาต้องพักยาวเนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บบริเวณน่องที่เขาได้รับในเกมที่พลพรรคหงส์แดงเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาประเด็นนี้ทำให้เขาไม่สามารถเป็นตัวแทนของทีมชาติโปรตุเกสไปลุยศึกฟุตบอลโลกได้ล่าสุดเจอร์เก้น คล็อปได้กล่าวถึงโจต้าว่ามีจิตใจที่แข็งแกร่งในช่วงการพักฟื้นอาการบาดเจ็บเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อพูดกันตามตรงมันน่าเหลือเชื่อมากเมื่อวานนี้ผมเห็นเขาเดินบนไม้ค้ำและเขาก็ต้องการที่จะจับมือกับผมแต่ผมก็ต้องการกอดเขาผมพูดว่าพูดกันตามตรงนะสำหรับผมแล้วมันน่าเศร้ามากกว่าอะไรทั้งหมดเพราะมันน่าเสียใจกับเรื่องทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรมันเกิดขึ้นในตอนไหนสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดแต่เขาก็แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อมันน่าเหลือเชื่อแบบสุดๆเขาเป็นแบบอย่างในเรื่องนี้เลยเขาเข้าใจลึกซึ้งอย่างที่มันเป็นจริงๆเขาบอกกับผมว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนมันได้อีกต่อไปดังนั้นเรามาทำงานจากตรงนี้กันเถอะใช่เลยเราจะสนับสนุนเขาให้มากที่สุดแต่เราทุกคนก็รู้ และเราทุกคนล้วนมีส่วนในฟุตบอลอาชีพโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะผู้เล่นขั้นตอนการฟื้นฟูที่เขาจะต้องทำคนเดียวนั้นมันเป็นอย่างไรเพราะคุณใช้เวลามากมายที่สนามฝึกซ้อมเพื่อทำการฟื้นฟูสภาพร่างกายแต่เวลาที่เหลืออื่นๆในแต่ละวันมันยังคงยาวนานมากเมื่อคุณต้องอยู่ที่บ้านของคุณเอง แต่เราทุกคนต่างก็รู้ดีว่าคุณจะได้อยู่กับลูกน้อยของคุณภรรยาและน้องหมาแน่นอนว่าคุณจะได้อยู่ในอ้อมแขนที่ดีที่นั่น ดังนั้นมันต้องใช้เวลาและเราต้องให้เวลากับเขาแต่อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ในสถานการณ์ที่แตกต่างออกไปเราจะรอเขาเหมือนกับภรรยาที่ดีรอการกลับมาของสามีที่อยู่ในคุก สำหรับผลงานของดิโก้โจต้ากับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ลงสนามรวมทุกรายการไป8นัดยังไม่สามารถทำประตูได้แต่ก็ทำไปแล้วถึง5แอสซิสต์นะครับ ขอให้หายไวๆนะฮะสำหรับดิโก้โจต้า นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่22ตุลาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the